เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินสำนวนไทยโบราณที่กล่าวว่า สำเนียง ส่อภาษา กิริยา ส่อสกุล ความหมายนั้นตรงตัวเลยครับ เราเป็นคนไทย ไม่ว่าอยู่ภาคไหนเนี่ย เวลาฟังเสียงเพื่อนร่วมชาติ เขาพูดภาษาไทย เราจะพอเดาได้ครับว่าเขามาจากภาคไหน ถ้ามาจากภาคเหนือ ภาคอีสาน ก็มีสำเนียงแบบหนึ่ง มาจากระยองต้องมีฮิตามหลัง ถ้ามาจากภาคใต้ก็ต้องมีสำเนียงที่เรียกว่าทองแดง เราก็จะสามารถแยกแยะได้ และท่านทราบไหมครับ แม้เราเป็นคนไทยด้วยกัน บางทีฟังคนไทยในภาคต่างๆ เขาพูดเนี่ย บางครั้งเราฟังไม่รู้เรื่องครับ ผมเป็นเขยอีสาน เวลาไปงานทำบุญ แม่ยายก็ชอบทำบุญสร้างวัด สร้างศาลา ตามสถานที่ต่างๆเนี่ย ครั้งหนึ่งไปในชนบทห่างไกลเลย ก็ปรากฏว่าชาวบ้านเขามาคุยด้วย ผมฟังเขาไม่รู้เรื่อง เขาพูดภาษาอีสานแบบที่อยู่ไกลๆ จับประเด็นไม่ได้ครับ แล้วผมก็เลยไม่รู้จะตอบยังไง คือเขาอยากจะเป็นมิตร นั่นแสดงความมีไมตรี แต่ผมมีความผิดตรงที่ว่าผมไม่คุ้นเคยกับสำเนียงเขา จับภาษาไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ตอบอย่างรวดเร็ว เขาก็อาจจะเคืองหาว่าเหยียดหยามเขาหรือหาว่าหยิ่งยโส ซึ่งก็ได้ขอโทษขอโพยเข้าไป เพราะว่าเห็นเขามองด้วยสีหน้าเนี่ย ก็รู้แหละว่าเขาคิดไม่ดี ที่จริงไม่มีเจตนา ผมให้ทำวิจัยที่ภาคใต้ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามคำสั่งท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ ผมไปสัมภาษณ์ผู้คนไปคุยกับผู้คนมากมายครับ เช่นเดียวกัน คนที่อยู่ในชนบทห่างไกลตัวเมืองเนี่ย เขาพูดภาษาใต้เนี่ย ผมฟังไม่รู้เรื่อง และในพื้นที่สามจังหวัดห้าจังหวัดภาคใต้เนี่ย ก็มีคนที่ใช้ภาษายาวีเยอะ บางครั้งผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาพูดไทย หรือพูดยาวี จับประเด็นไม่ได้เลย ท่านก็คงนึกภาพออกใช่ไหมครับ ว่าเราสามารถแยกแยะได้จากสำเนียงพูดของผู้คน ความชัด ความไม่ชัด คนใต้มักจะออกเสียงฮอไม่ได้ พูดฮอเนี่ยเขาจะพูดเป็นงอ อย่างนี้เป็นต้น ส่วนกิริยาส่อสกุลมันก็หมายถึงว่าการอบรมเพาะบ่มมาในแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกัน การมีมารยาทการไม่มีมารยาท เพราะในประเทศไทยด้วยกันเนี่ยเรายังเห็นชัดแล้วต่างประเทศล่ะจะไม่แตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ตอนที่ผมไปศึกษาที่ออสเตรเลียนั่นน่ะ ผมก็ว่าผมสอบภาษาอังกฤษได้พอสมควรแล้วนะ แต่ไปอยู่อาทิตย์แรกเนี่ยภาษาแทบเสีย ฟังครูพูดไม่ทันเขาพูดเร็ว เพราะว่าเขาพูดอังกฤษแต่ไม่ใช่อังกฤษ พื้นฐานที่เราคุ้นเคยกัน เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษชั้นล่างๆเรียกว่าภาษาค็อกนีย์ ทุกท่านคงทราบดีแล้วว่าออสเตรเลียเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการสำรวจแปซิฟิกใต้เห็นว่าเป็นเกาะใหญ่และพวกนักโทษในอังกฤษเนี่ย มีอยู่มาก ก็ต้องการเอานักโทษมาปล่อยเกาะ ก็เลยนำมาทิ้งไว้ที่ออสเตรเลีย ก็คล้ายๆกับตะลุเตาแต่ตะลุเตาของเราเป็นเรื่องนักโทษการเมืองที่มีจำนวนไม่มาก ในออสเตรเลียนั่นในยุคเริ่มต้นเนี่ย นักโทษมากมายอังกฤษไม่อยากจะเลี้ยง ส่งมาอยู่ได้ก็อยู่ตายก็ตายไปก็มาอยู่ที่ออสเตรเลียอันนั้นก็มีคนอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มขนาดเล็กมากก็คือพวกผู้คุมและครอบครัวของผู้คุมเพราะเขาต้องมาด้วยเขามาอยู่ที่นี่ด้วยเขาเอาครอบครัวมาด้วยซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อย คนส่วนใหญ่มันเป็นนักโทษ นักโทษเป็นใครล่ะครับก็เป็นคนชั้นต่ำเป็นอาชญากรเป็นพวก ลักวิ่งชิงปล้น ภาษาของคนแต่ละชนชั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนั้นคนชั้นต่ำก็พูดภาษาชั้นต่ำอังกฤษเรียกว่าภาษาค็อกนีย์ การออกเสียงเขา มันเพี้ยนไปหมดอย่างที่เราเรียนกันในโรงเรียน Yesterday เขาออกเสียง yesterday How are you today เป็น how you to die ออกเสียง die I หมดเลย ก็ต้องพยายามจับให้ได้ ก็พออาทิตย์แรกก็พอจะจำได้ละครับจะจับได้ละศัพท์ว่าเป็นยังไงอ๋อยิ่งถ้าเขียนเป็น หนังสือเนี่ยเราก็จะรู้อ๋อศัพท์ตัวนี้เรารู้แต่ว่าเวลาเขาออกเสียงเนี่ยจับไม่ได้ อย่างไรก็ตามเถอะครับ คนออสซี่ในพื้นที่ไกลๆเนี่ยเวลาเขาพูดภาษาของเขาเนี่ย เป็นภาษาค็อกนี่บางครั้งเนี่ยเขาพูดเร็วจนจับไม่ได้หรือว่านี่ภาษาอังกฤษเหรอ เพราะว่ามันจับศัพท์ไม่ได้เลยครับ เช่นเดียวกันครับพวกคนสกอต เวลาเขาพูดสำเนียงถิ่นของเขาเนี่ยหรือคนไอริชเนี่ย เราจะรู้เลยเดาได้เลยคนนี้ไอริช การออกเสียงสำเนียงของเขาจะแปลกๆดังนั้นไอ้อังกฤษเนี่ยมันเป็นประเทศที่ผู้คน ดูถูกคนอื่นเขาครับผมเจอด้วยตนเองมาหลายครั้ง ขณะที่รับราชการเนี่ยผมได้รับมอบหมายให้เป็น liaison officer เป็นประจำ ตำแหน่ง liaison officer ก็หมายถึงว่าเป็นทหารติดต่อประจำคณะนายทหารผู้ใหญ่ เช่นเขาเดินทางมาประเทศของเราเนี่ย เราได้รับมอบหมายให้เป็น liaison officer ของคณะนี้ เราก็มีหน้าที่ในการประสานรายละเอียดทั้งหมด กับคณะของเขา ตัวสถานทูตของเขาและผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของเขาในประเทศไทย ว่าคณะนี้เขาต้องการจะขอพบใครบ้าง ต้องการจะไปที่ไหนบ้าง เราก็มีหน้าที่ในการที่จะจัดหา เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จัดหายานพาหนะ เขาต้องการจะเดินทางไปเชียงใหม่ ก็จัดหาประสานในเรื่องการ สร้างตั๋วเดินทางให้คณะของเขาเป็นต้น และจะต้องอยู่กับอย่างใกล้ชิดกับคณะเหล่านั้น เขานอนโรงแรมไหน ผมก็ต้องไปนอนด้วย เขาต้องเปิด ห้องพักให้ผมหนึ่งห้อง และอีกหนึ่งห้องเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย โดยใช้เงินของเขานะครับ พวกอังกฤษเนี่ยเขาชอบพักที่โรงแรม Imperial ผมก็มีโอกาสได้รับติดต่อประสานงานกับคณะของเขาหลายครั้ง ซึ่งก็แตกต่างกับคณะที่มาจากประเทศอื่นครับ แต่ละประเทศก็มีเอกลักษณ์ของตนเอง ผมไม่ชอบคนอังกฤษเลย บางทีเราอยู่กับเขาเนี่ยหลายๆวันติดต่อกัน เขาเจอหน้าแล้วแต่เช้าจดเย็นเช้าจดเย็น เขาลืมไปว่าผมเป็นคนไทย ขณะที่รับประทานอาหารผมก็กินข้าวกับคณะของมันนี่แหละครับ บางทีมันก็นินทาคนไทย คุยกันเองเป็นเรื่องตลกขบขัน เพราะมันลืมไปว่าผมเป็นทหารไทย ผมก็เลยหมั่นไส้ บางทีมันดูถูกไปหน่วยทหาร พอเสร็จแล้วขึ้นมาบนรถ มันก็พูดกัน เออไปทหารไทยทำไมใช้ เอ็ม สิบหก ทำไมไม่ใช้ เอฟ เอ็น ล่ะของอังกฤษดีกว่านะ อะไรอย่างนี้แหละครับ ไปดูงานรัฐสภาครั้งหนึ่ง รัฐสภาเขามีพิพิธภัณฑ์ ก็มีชุดเครื่องแบบมีเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆ มันไปดูเสร็จมันก็บอกว่าเนี่ย เอาแบบของมันมา แล้วก็พูดจาตลกขบขันไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับคนไทยและเมืองไทย ผมก็หงุดหงิดหมั่นไส้มันด้วย แต่หน้าที่ก็ต้องอยู่กับมัน อันนั้นมีโอกาสผมก็ แก้แค้นมันบ้างเล็กๆน้อยๆ นี่แหละครับนิสัยคนอังกฤษ ผมไม่เล่าเรื่องที่ผมทำอะไรไม่ใช่ประเด็นในครั้งนี้นะครับ ผมไปอังกฤษเนี่ยสามครั้ง ก็ ประสบกับเหตุการณ์อย่างนี้แหละ พวก Londoner เนี่ย เวลาเราไปถามทาง เราหลงเราจะไปที่นู่นที่นี่เนี่ย มันมองหัวจดเท้า ไม่ตอบ ไม่อยากคุยด้วย คงจะเห็นว่าเราเป็นคนเอเชียหรือยังไงไม่ทราบนะครับ ก็ ก็เป็นอย่างนี้ที่เจออยู่ ผมก็เลยฝังใจในเรื่องนี้ จริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเอาก็แล้วกัน ที่ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้แล้ว สำเนียงค็อกนี่เนี่ย มันเป็นสำเนียงที่คนอังกฤษเนี่ยเขาดูถูก มีกรณีหนึ่งนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับ ภาษาสเปนเนี่ย ท่านก็ทราบดีสเปนมันครองโลกใช่ไหมครับ ก่อนที่อังกฤษจะยิ่งใหญ่ ทั้งในเม็กซิโกเนี่ยก็พูดภาษาสเปนกัน แต่ภาษาสเปน ที่พูดโดยชาวเม็กซิกัน กับภาษาสเปนที่ประเทศสเปนอย่างเงี้ยมันเพี้ยน เขาจะฟังรู้ว่าไอเนี่ยเป็นสเปนนอกประเทศ เป็นสเปนอาณานิคม จะแยกแยะแบ่งชนชั้นกันมาโดยตลอดเลยครับ ก็กลับมาถึงเรื่องในวันนี้ ผมอยากจะเล่าเรื่องบุษบาริมทาง เพราะผมดูหนังเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆ เรื่องนี้ที่จริงแล้วแต่งโดยจอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ ท่านจอร์จเนี่ย ท่านเป็นคนไอริชครับ เป็นคนไอริช เกิดที่เมือง เบลฟาสต์ แล้วท่านก็ย้ายมาอยู่ที่ ตัวเกาะอังกฤษตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ท่านเป็นคนไอริช และท่านก็มีชื่อเสียงได้รับรางวัลโนเบล ได้รับรางวัลวรรณกรรมยอดเยี่ยมหลายๆเรื่อง เนื่องจากท่านเป็นคนไอริช วรรณกรรมต่างๆ บทละครต่างๆ ก็มักจะเป็นตัวสะท้อน ไอ้ความเหยียดชนชั้นของคนอังกฤษ มันก็มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่ น่าประทับใจ และมันตรงกับสาขาที่ผมเรียนสมัยที่เรียนปริญญาตรี นั่นก็คือเรื่อง Pygmalion Pygmalion เนี่ยท่านแต่งขึ้นมาก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะเกิดขึ้นซะอีก เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า เสียดสีสังคม เรื่องก็มีอยู่ว่า ก็มีพระเอก จะเรียกว่าพระเอกก็ไม่ใช่ เรียกว่าตัวนำก็แล้วกัน เรื่องนี้มีแค่อยู่สองคนเท่านั้นครับที่เป็นตัวนำ ก็คือท่านศาสตราจารย์ฮิกกิน ฮิกกินเนี่ย ใน ในบทละครของท่านก็กำหนดว่าเป็นนักนิรุกติศาสตร์ หมายถึงนักเชี่ยวชาญเรื่องภาษา การออกเสียงภาษา การใช้ภาษาอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่านิรุกติศาสตร์ บางตำราก็ใช้คำว่าภาษาศาสตร์ บางตำราก็บอกว่าสองศาสตร์ที่มันต่างกัน เอาละครับ เอาว่าพูดไปรวมๆกันแล้วกันว่าท่านเก่งเรื่องภาษา ในขณะหนึ่งก็เดินเข้าไปในตลาด ก็มีหญิงขายดอกไม้ ชื่อเอลิซา ดูลิเทิล ก็เป็นคนขายดอกไม้ข้างทางนั่นแหละครับ เหมือนกับเราเจอเด็กขายหนังสือพิมพ์ตามสี่แยก เนื่องจากศาสตราจารย์ฮิกกินเนี่ย ก็เรียกว่าพราวตัวเองเหมือนกันว่าฉันแน่มากถ้าเรื่องภาษานะ ก็ไปเจอ เอลิซาเขาพูดภาษาคอกนี่ก็อย่างที่ผมบอกตอนต้น เขาเป็นคนชั้นต่ำ เขาก็ใช้ภาษาอย่างนี้ การออกเสียงก็ไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษที่ชนชั้นกลาง ชนชั้นสูงเขาใช้กัน ฟังปุ๊บก็รู้ อ๋อ นี่ระดับชนชั้นนั้น เขาก็ไม่ว่าอะไร ตอนนี้อีตาเพื่อนของฮักกินเนี่ย ก็หมั่นไส้อีตาเนี่ยขี้โม้เก่งเหลือเกินนะ แล้วก็อีตานี่ก็บ่นใช่ไหมว่า เอลิซาเนี่ยใช้ภาษาค็อกนี่พูดก็ไม่ชัดฟังก็ไม่รู้เรื่อง นะต้องมาแปลกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนหมั่นไส้ก็เลยถามว่า ไอ้ฮักกิน เอ็งแน่จริงไหม ถ้าเอ็งแน่จริงนะเอ็งเอาเอลิซาเนี่ยไปสอนดิเอ็งเป็นนักภาษานี่หว่า ให้เวลาหกเดือนเอ็งสอนให้เขาพูดชัดได้ไหม เออ ฮักกินก็ถูกปรามาสใช่ไหมครับเสียหน้า ก็ถามเอลิซาเอลิซา อยากจะพูดภาษา ของคนชั้นกลางชนชั้นสูงไหม ฉันจะสอนให้ฟรีไม่คิดสตางค์ ท่านก็เลย รับเอลิซาเข้าไปอยู่ ด้วยแล้วก็สอนทุกวัน สอนให้ออกเสียงเพิ่งมันฝืนธรรมชาติมากเพราะว่าการออกเสียงของเขามันคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆเป็นอังกฤษค็อกนี่จะพูดถึงอังกฤษแบบกลางเนี่ยมันลำบากมาก แต่ท่านชอท่านก็บอกว่า ในที่สุดผ่านไปหกเดือนก็สามารถแปลงโฉมได้ก็เหมือนกับสำนวนไทยเราใช้กันว่าปั้นดินให้เป็นดาวใช่ไหม ก็ปรากฏว่าสามารถทำได้ เอลิซาจากคนขายดอกไม้ข้างถนนก็เอามาขัดสีฉวีวรรณสอนเรื่องมารยาทจะกินจะเดินจะพูดจะจาจะเก็บ ความรู้สึกยังไงทำยังไงยังไง ต้องสอนต้องฝึกต้องจี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮักกินทำได้ในที่สุดเอลิซาก็กลายเป็นคนชั้นกลาง แล้วก็หน้าตาก็สะสวยเสร็จแล้วก็ได้รับการรับหน้าถือตา บทละพันธ์เรื่องนี้ อได้มาทำเป็นละครบรอดเวย์ ในปี หนึ่งเก้าสามแปด เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับท่านแต่งมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ท่านแต่งเรื่องนี้ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ครับ แล้วก็กระจายมาที่อเมริกา อเมริกาก็เอามาเปลี่ยนเป็นบทละครแสดงที่บรอดเวย์ในปี หนึ่งเก้าสามแปด ก็มีชื่อเสียงมากเลย ผมจำได้ตอนที่ผมดูหนังที่มาฉายในเมืองไทยเนี่ย คนที่เล่นเป็นเอลิซาเนี่ย ก็คือจูลี่แอนดรู ส่วนละครบรอดเวย์ที่ผมเล่าให้ฟังนะเริ่มต้นก็คือออเดรย์ เฮปเบิร์น ก็เป็นตัวละครแสดงเป็นเอลิซา เขาก็เอามาขัดสีชีวิวันแล้วหนังเรื่องนี้เป็นหนังเพลง มีเพลงประพันธ์ด้วย ไม่แน่ใจว่าขายที่เฉลิมไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็ยังเด็กๆอยู่แต่ผมจำได้ผมชอบนางเอกก็สวยพระเอกก็ดูมาดมันดีเป็นอังกฤษแท้ๆเลยเนี่ยวางมาดเก่งขี้เก๊กว่างั้นเถอะ ก็ปรากฏว่าได้ผลขึ้นมา ก็เป็นที่ได้ยอมรับกันในวงสังคมชั้นกลางและชั้นสูงว่าเอลิซ่านี่ เป็นเจ้าหญิงมาจากไหนเนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาในสังคมอังกฤษพูดจาก็ชัดฉาดฉานกริยาก็ดีทั้งนั้นที่ไอ้ฮักกินมันเก็บมาจากข้างถนนเมื่อครึ่งปีก่อนหน้านี้เอง เอลิซาสามารถเรียนได้ และต่อมานั้นอ่ะ เอลิซาก็กลายเป็นว่าว่าวติดลม เมื่อมันพ้นหกเดือนไปแล้วใช่ไหมครับฮักกินมันสามารถจะชนะพนันเพื่อนได้แล้วเพราะเพื่อนท้าไว้ว่า เองแน่จริงเองสอนเอลิซาดิให้พูดให้พูดสำเนียงชัดสิแล้วก็ไม่เลิกพูดค็อกนี่สิเขาพูดเขาทำได้ภายในหกเดือนจริงเขาก็ชนะพนันเอาแล้วหลังจากนั้นล่ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีหน้าที่อะไรแล้วนี่ฮักกินก็ปล่อยเอลิซา เอลิซาจะทำยังไงล่ะครับ ตัวเองจะกลับไปขายดอกไม้เหรอ มันก็พ้นเกณฑ์นั่นมาแล้ว จะเดินหน้าต่อไปพื้นฐานของเขาก็ไม่ได้มีหนักหนามั่นคงอะไรเพราะเกิดในครอบครัวตระกูลต่ำเครือข่ายสังคมออนไลน์ความรู้ในเชิงลึกอะไรก็ไม่มี ก็ปรากฏว่า เรื่องก็จบลงไปโดยเอลิซาเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาตนเองต่อไปให้ดำรงฐานะของตัวเองอยู่ให้ได้ เรื่องนี้น่าน่าสนใจหลายๆเรื่อง ผมเรียนทางด้านสังคมวิทยาในสมัยปริญญาตรี ตอนแรกเข้าไปปีหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้จักหรอกสังคมวิทยาเพราะว่ายังต้องเรียนรวมกันผมก็ตั้งใจจะไปเรียนเศรษฐศาสตร์ แต่พอเรียนมาสักเทอมสองเทอมหนึ่ง เอ๊ะผมชอบแฮะ ผมก็ไม่อยากจะไปเรียนคำนวณแล้ว ที่จริงผมก็ต้องถูกบังคับเรียนแหละครับทั้ง สถิติต้องหกหน่วยกิต ทั้งเลขาคณิตวิเคราะห์ก็ต้องหกหน่วยกิต แต่ปรากฏว่าผมชอบทางด้าน social science มากกว่าผมก็เลยไม่เลือกเศรษฐศาสตร์ผมเรียนต่อปีสองสาขาสังคมวิทยา เพราะว่าผมชอบไอ้โมเดลพวกนี้มันน่าสนใจ เรื่องของเอลิซานี่นะครับภาษาสังคมวิทยาเขาเรียกว่า socialization คือการที่เขาพูดภาษาค็อกนีย์มามาจากการอบรมเพาะบ่มในระดับสังคม ชนชั้นของเขาเขาก็ออกเสียงอย่างนั้นเหมือนกับคนไทยอยู่ภาคใต้ หัดพูดภาษากลางเนี่ยก็จะ บิดบิดไปเรียกว่าสำนวนสำเนียงทองแดง เราฟังปุ๊บเราจะรู้ เราจะอธิบายไม่ได้หรอกว่ามันผิดตรงไหนแหละเขาก็ออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยใช่ครับถ้าให้คนต่างชาติมาฟังแยกไม่ออกหรอกครับว่าสำเนียงคนภาคไหนแต่คนไทยแยกได้เป็นต้นอันนี้ท่านก็คงเข้าใจเพราะว่าภาษามันไม่สามารถจะสื่อให้เห็นชัดเจนถ่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยมันสื่อได้เพียงแค่หยาบๆเท่านั้นเองนะครับ แล้ว socialization เป็นกระบวนกระบวนการเรียนรู้ระเบียบสังคม ปกติเราก็จะเพาะบ่มมาจากครอบครัวมาจากสังคมรอบข้าง แต่ในเรื่องนี้ มันเพาะบ่มมาจาก การฝึก ของนักนิรุกติศาสตร์โดยเฉพาะ ซึ่งไอ้คำว่า Mixed Million เนี่ย ผมไม่ทราบว่าเขาออกเสียงยังไงจริงๆ เพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันการออกเสียงของมันมันมี มันมีเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละคำ เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยผมก็เขียน inbox ไปหาบัวบวร อนันตศิลา เขาก็เป็นนักเรียนอังกฤษ ปัจจุบันนี้เขาอยู่ที่เยอรมัน ก็จะกลับมาเมืองไทยอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมก็ถามเขาศัพท์คำนี้มันออกเสียงยังไง ความหมายมันเป็นยังไง เขาก็บอกผมมาที่ผมเรียนท่านนี่แหละ Pygmalion และความหมายล่ะ ความหมายเขาเขียนอธิบายมาใน inbox บอกผมเหมือนกัน เขาก็บอกว่ามันเป็นการที่เราเนี่ย จะกระทำหรือไม่กระทำสิ่งใดก็ตามเนี่ย ต้องคำนึงถึง สภาพสังคม การที่สังคมคาดหวัง และเรามีความต้องการที่จะอยู่ในระดับใด ต้องการให้เขายอมรับขนาดไหน เนี่ยคือความหมายของคำนี้ ผมจึงเข้าใจว่าอ๋อท่านจอร์จเบอร์นาร์ดชอว์ท่านตั้งชื่อละคร แล้วก็ไปบทประพันธ์ของท่านว่า Pygmalion ก็เพราะเหตุนี้นั่นเอง และที่ผมบอกว่า ท่านก็คงจะหมั่นไส้คนอังกฤษที่ไปดูถูกคนชาติอื่น โดยเฉพาะพวกไอริช เขาออกเสียงเนี่ย ถ้าเขาพูดเร็วๆ ไม่มีทางรู้เลยว่าเป็นภาษาอังกฤษด้วยซ้ำไป เพราะเขาก็มีสำเนียงของเขาโดยเฉพาะ พวกสกอตก็มีเหมือนกัน ก็แตกต่างกันไป นี่ผมเดานะครับว่าเขาคงหมั่นไส้พวกอังกฤษ ก็เลยได้ประพันธ์บทประพันธ์ชิ้นนี้ขึ้นมา แล้วปรากฏว่าโด่งดังไปทั่วโลก จนกระทั่งทุกวันนี้นั่นแหละครับ socialization กระบวนการเรียนรู้ระเบียบสังคม แล้วมันเกิดประโยชน์อะไรกับเราล่ะ อันดับแรกเลย นางเอกสวยอ่ะ เพลงก็เพราะ ผมดูหนังนะครับ ผมไม่ได้ดูละครในเมืองไทยไม่เคยมีใครเล่นละครเรื่องนี้นะครับ หนังที่มาฉายเขาก็ใช้ชื่อว่า My Fair Lady Fair ก็คือสวยงาม My Fair Lady ก็ สตรี งดงามของฉัน หมายถึงว่าผู้ที่ฮักกินเขาปั้นขึ้นมาเอง จากดินไปสู่ดาว ก็เป็น ภาพยนตร์เพลง แล้วก็นางเอกก็สวยทุกคนไม่ว่าจะเป็นออเดรย์ เฮปเบิร์นหรือว่าจูลี่แอนดรู แล้วเหนือกว่านี้ล่ะ เหนือกว่านี้เนี่ยจากหนังเรื่องนี้ครับ มันก่อให้เกิดโมเดลหรือแบบจำลองหรือแนวความคิดในการอธิบายสังคม เขาเรียกว่า Pygmalion Effect Effect ก็คือ ผลที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ จาก จากคำคำนี้ Pygmalion เนี่ย เขาก็อธิบายอย่างที่ผมนำภาพมาให้ท่านดูนี้นะครับว่าตัวแปรที่เป็นเหตุการณ์ของ Pygmalion เนี่ย ก็ประกอบด้วย การที่เรามองตนเองว่าเราอยากจะอยู่ในระดับใดอยู่ในสังคมชั้นใด แล้วเราทำตัวอย่างนั้น ซึ่งมันจะสอดคล้องกับความคาดหวังของสังคมบางกลุ่ม และสังคมบางกลุ่มอาจจะไม่ยอมรับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างขยายความ ศาสตราจารย์ฮิกกิน ถ้าไปอยู่ในกลุ่มคนชั้นต่ำ กลุ่มคนค็อกนี่ เขาก็ไม่ได้อยากต้อนรับ เพราะว่ามันคนละพวกกัน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเอลิซาไม่รับการกล่อมเกลา อยู่ๆก็จับเข้ามาใส่ไปอยู่สังคมชั้นกลางชั้นสูง สังคมเหล่านั้นก็ไม่ยอมรับเอลิซาเพราะยังไม่ได้ผ่านการปรับปรุงพฤติกรรมให้กลุ่มของเขานั้นยอมรับ นี่คือคำอธิบายตัวแปร แล้วในการกระทำอย่างนั้นน่ะ มันก็ส่งผลต่อการที่จะสามารถเข้าสู่สังคมได้มากน้อยเพียงใด และการที่ได้รับการยอมรับหรือไม่ยอมรับจากสังคมนั่นแหละ มันจะเป็นตัวเสริมแรงให้เรามีพฤติกรรม ก้าวหน้าต่อไป ไม่ว่าเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบ ตามโมเดลนี้เรียกว่า Pygmalion Effect เราเอามาอธิบายเรื่องต่างๆได้มากมายทีเดียวครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเคยนำเรียนท่านแล้วว่า อย่าทำตัวซกมก เวลาไปไหนไม่เป็นการเที่ยวส่วนตัว private หรือไปทำงาน หรือไปสถานที่ใดในกิจการใดก็ตามเนี่ย อันดับแรกเลยต้องแต่งตัวให้เหมาะสม ให้มันเหมาะสมสมควรกับการประชุม ท่านคงเห็นไอ้โย่งไปประชุมระดับโลก แต่ใส่ถุงเท้าแดง ใส่เนคไทแดง ไอ้เนี่ยไม่เหมาะสม เพราะมันไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ไปเข้าไปสู่สังคมพวกนั้นน่ะ มันไม่ได้เสียชื่อคนเดียว มันพาประเทศชาติเสียชื่อไปด้วย เขาจะดูถูกว่าว่าโอ้ไอ้ประเทศไทยเหรอผู้นำเองซกมกอย่างนี้เองเหรอ ไปอยู่ในสังคมโลกเขาได้ไง ไอ้คนเถื่อน มันก็เสียชื่อใช่ไหมครับ แต่นี่คนไทยจำนวนมากเขาก็ไม่ได้ซกมกอย่างมัน มันทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยเสียหายไปหมดเลย เราเป็นตัวบุคคลในสังคมเช่นเดียวกันครับ จะไปไหนมาไหนแต่งกายให้เหมาะสม ไปสถานที่ราชการแต่งกายให้เรียบร้อย ไปงานศพก็ต้องแต่งกายตามที่เขายอมรับกัน จะใส่เสื้อผ้าไทยสีดำ หรือว่าจะใส่ชุดสากลก็แล้วแต่ความสะดวก เมื่อสองวันนี้ผมก็ไปงานศพ ผมก็เลือกอย่างนี้นะครับ ที่จริงใส่เสื้อผ้าไทยสีดำอย่างตัวที่ผมใส่ตัวเนี้ย มันก็พอไปได้แหละครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร ใครก็ว่าไม่ได้ แต่ ผู้ที่วายชนนั้นน่ะเป็นผู้ที่ผมเคารพนับถือมาก ผมก็เลือกที่จะไม่ใส่ชุดสบายๆอย่างนี้ ผมก็ใส่ชุดสากล แล้วไม่ลืมคาดแขนทุก ผมเห็นบางคนยุคนี้ไปงานศพใส่ชุดสากลไม่คาดแขนทุก เคยมีผมถามคนที่ผมสนิทกัน บอกว่าอ้าวทำไมไม่ใส่แขนทุก ก็สูทมัน ดำอยู่แล้ว มันเป็น dark blue อยู่แล้ว ไม่เห็นต้องใส่เลย ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่เรื่องสีครับ มันเป็นเรื่อง กิจกรรมที่ยอมรับกันในทางปฏิบัติ ท่านจะใส่ชุดสากลสีดำทะมึน ท่านก็ต้องคาดแขนทุก ท่านใส่ชุดสากลสีน้ำตาล สี dark blue ท่านก็ต้องคาดแขนทุกครับ นี่คือคือหลักเกณฑ์ที่สังคมทั่วไปเนี่ยเขายึดถือปฏิบัติกัน ถ้าผมไปเดินเซ็นทรัล พุทธมณฑลสายห้า ผมก็ต้องแต่งกายให้เหมาะสม ต้องเรียบร้อยผมไม่เคยนุ่งขาสั้นออกนอกบ้านโดยเด็ดขาด เพราะผมมีโอกาสจะไปเจอลูกศิษย์ลูกหา ผู้คนมิตรสหายหลายท่านที่ดู YouTube ช่องผมเนี่ย ท่านก็กรุณามาทักทาย หลายๆครั้งเจอกันที่โรงพยาบาลก็มาทัก เจอกันที่ห้างสรรพสินค้าก็เคยมีก็มาทักทาย แล้วผมจะแต่งกายซกมกไปเนี่ย มันก็ทำให้ภาพลักษณ์เสียหาย ภาพลักษณ์นี่สำคัญนะครับ หน้าตาผมเผ้าก็ต้องตัดให้ พอเรียบร้อยพองาม ปล่อยให้ยาวรากใส่ มันก็น่าเกลียดเกินไป รองเท้า ถ้าไม่ขัดมันก็เป็นรองเท้าผ้าใบที่เรียบร้อย นี่แหละครับ ที่เรียกว่า Pygmalion Effect ถ้าท่านไม่สนใจ ฉันซกมกก็เรื่องของฉัน ฉันไม่แคร์ใครในสังคม นั่นเป็นเรื่องของแต่ละคน ผมเตือนเฉพาะผู้ที่มีปัญญาและเตือนได้เท่านั้น คนที่เตือนไม่ได้ผมไม่ยุ่งด้วยครับ จึงอยากจะชี้ว่าประโยชน์จากการดูหนังเรื่อง My Fair Lady หรือการอ่านวรรณกรรมเรื่อง Pygmalion ของท่าน จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ นอกจากจะได้อรรถรสได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วเนี่ย ยังได้ข้อคิดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต ให้ข้อคิดแก่เราทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเราสามารถจะจับข้อคิดนั้น ให้มองเห็นเป็นประโยชน์กับตัวเราหรือสังคมได้หรือไม่ และมากน้อยเพียงใด เท่านั้นเองครับ เริ่มต้น จากสำเนียงค็อกนี่ มาจบที่ Pygmalion Effect ท่านลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับท่านที่เรียนวิชาการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันที่เราเปิดสอนทางออนไลน์ ทุกวันอาทิตย์ระหว่าง แปดนาฬิกาจนถึง สิบสองนาฬิกา วันอาทิตย์ ที่สิบนี้ ไม่มีหยุดเรียนนะครับ ผมเปิดตลอด ไม่เกี่ยวไม่สนใจวันหยุดอะไรทั้งสิ้นแหละครับ เราจะพูดกันเรื่องหมูเถื่อนครับ ในมุมมองทางวิชาการ ซึ่งผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าท่านไม่เคยได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้จากสื่อใดเลยในโลก เพราะผมทำการวิเคราะห์ขึ้นมาสดๆ และทำการวิเคราะห์ด้วยตนเอง สำหรับท่านที่ลงทะเบียนเรียนก็ขอให้เข้าตรงเวลานะครับ ส่วนท่านที่สนใจหลักสูตรนี้ ซึ่งไม่มีที่ไหนสอนเลยในโลกนี้และโลกอื่น ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่คุณสิริพรลำแผน คุณสิริพรเป็นเลขานุการโครงการหลักสูตรนี้ครับ ตามอีเมลและหมายเลขโทรศัพท์ในภาพนี้ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้ความสนใจ และขอจบการนำเสนอเรื่องสำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ